หน้ากากแรงหน้าล็อกครับ มีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นฟาร์มาสอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็น เอ็ม บี ไฟว์ อัพเลเวลเจ็ดนะครับน้องๆฮะก็ ตึงๆเลยครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้าน Good ไอ ดี Shop นะครับน้องๆครับผมก็สำหรับนะครับผมใครที่นะผมอยากได้โค้ดนะผมวันนี้พี่มีของมาแจกกันด้วยทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคนโอเคครับผมก็มามาดูนะผมก็สำหรับทางด้านบนนะผมก็ให้ใส่อะไรก็ได้ผมที่ว่าจำให้ได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็สามารถล่างให้น้องๆนะครับผม ให้น้องใส่เหมือนกันนะครับ ทุกคนแล้วก็นี่ฮะฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับน้องๆฮะ ก็นี่ฮะมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับ ทุกคนก็น้องๆก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับทุกคนให้อยู่ตรงนี้ก่อนเอาแล้วก็นี่ครับผมก็เลื่อนตรงนี้ไปนะทุกคนมันก็จะมีโค้ดขึ้นมานะครับ ทุกคนก็จะเป็นโค้ดของทางร้านนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าใส่ได้กี่คนนะครับ ทุกคนก็เอาไปใส่กันนะครับทุกคน โอเคนะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมอันนี้จะเป็นพี่เราไว้ให้นะทุกคนก็ใครที่ อ่ามองไม่เห็นนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับน้องๆฮะก็มาดูดีกว่าทุกคน นี่ฮะมาเดี๋ยวสำเร็จแล้วนะทุกคนก็มาดูนะคงเหลืออยู่ตรงนี้เลยนะครับน้องๆฮะ เห็นบ้าทุกคน คือพี่ก็แบบว่า นี่ตรงนี้เลยนะครับ คือ เฮ้ยคือตึงอ่ะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่นำมาจัดเป็นอะไรดีอ่ะทุกคน ก็นะครับผมขอจัดเป็นหมวก F ละกันนะทุกคน หมวก F นะครับทุกคนปะ โอเคสำเร็จแล้วนะทุกคน ก็นี่ครับทุกคนก็จะเป็น หมวก F สุดแรงนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่า ทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะผมแล้วก็จะมีหมวก F หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็นี่ครับผมก็จะเป็นอ่า อ่าหัวค้างคาวนะครับ ทุกคนแล้วก็มีชุดคาคาชิด้วยนะครับผมมีหมัดพันปักษาด้วยนะครับน้องๆฮะ แล้วก็จะมีชุดซาสึเกะนะครับผมแล้วก็กางเกงปีกนกสีฟ้านะครับ ทุกคนกระเป๋ากระต่ายสีชมพูนะครับทุกคน หน้ากากแรงหน้าล็อกครับมีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นฟาร์มาสอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็น เอ็ม บี ไฟว์ อัพเลเวลเจ็ดนะครับน้องๆฮะก็ ตึงๆเลยครับทุกคนตึงๆเลยฮะทุกคนดูดิ นี่มีท่าดึงดาวด้วยเชดเอาเรื่องอ่ะทุกคน อ่าดึงดาวนะครับทุกคน อ่าประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มีท่าอื่นอีกมากมายนะคะ ทุกคนมีท่าหัวใจด้วยนะครับ ทุกคน ก็อย่าลืมนะผมพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนี่ฮะ สำหรับพิกัดนะผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะทุกคนให้มองให้กดคำว่าล่าสุดนะครับน้องๆโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ